วันนี้เวลา 19:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินจากบริเวณหน้าที่ทำการศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถนนอยุธยาเสนาไปทรงเยี่ยมราษฎรภายหลังจากเสร็จพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา โดยราษฎรพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นต่างโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท รวมถึงเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์ที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีชูขึ้นเหนือศีรษะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยส่วนใหญ่เดินทางมาจากทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานอาหารแก่ช้างซึ่งวังช้างอยุธยาและพเนียดได้นำช้างจำนวน 10 เชือกแต่งด้วยชุดคชาภรณ์สีเหลืองมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโดยเป็นช้างที่เคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านทุกคนต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญและจงรักภักดีอย่างกึกก้องหลายคนน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งและดีใจที่ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ ชิด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนโบกพระหัตถ์พร้อมกับมีพระราชปฏิสันถานด้วยอย่างทั่วถึง และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์โดยไม่ทรงถือพระองค์และทรงรับการถวายพวงมาลัยกับถวายเงินตลอด จนสิ่งของที่ราษฎรตั้งใจนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ซึ่งเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำไปสมทบสำหรับพระราชทานช่วยเหลือราษฎรทั่วประเทศที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ทั้งสองพระองค์ใช้เวลาทรงพระดำเนินเยี่ยมประชาชนนานกว่า1 ชั่วโมงเป็นระยะทางกว่า 800 เมตรสายพระเนตรทอดไปถึงประชาชนทั่วทั้งสองฝั่งถนน ทรงตรัสขอบใจและให้ช่วยกันทำความดีสามัคคีกัน ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยแพทย์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรทุกคนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรในพื้นที่จุดพักคอยก่อนเข้าพื้นที่รับเสด็จจำนวน 4 จุดได้แก่ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดวัดวรเชษฐ์วัดท่าการร้องและบริเวณจุดคัดกรองด้านข้างศาล แขวงพระนครศรีอยุธยาด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จยังความปลาบปลื้มแก่ทุกคนและ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น กระทั่งเวลา 20:18 นาทีจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
วันนี้เวลา 19:17 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราช กุมารมทส.และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมทส.รุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนพร้อมกับนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานดีเด่น รุ่นที่ 9 และครูดีเด่นประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติและนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีตามหลักสูตร 6 ปี ตามหลักสูตร 5 ปี และตามหลักสูตร 4 ปี ปีการศึกษา 2562 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานโดยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราช กุศลและจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเรียกโดยย่อว่ามทส.นับตั้งแต่ปี 2552 มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานมทส.ไปแล้วรวม 11 รุ่นจำนวน 1,700 รายที่ได้รับโอกาส เรียนต่อเนื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ทั้งยังได้รับการเพิ่มพูนการเรียนรู้รอบด้านให้มีทักษะอาชีพทักษะชีวิต มีทัศนคติที่ดีงามมีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว 5 รุ่น จำนวน 600 ราย ส่วนใหญ่ทำงานแล้วทั้งในภาครัฐ เอกชน และ70%คืนถิ่นกลับไปทำงานในภูมิภาค และจังหวัดที่รับทุน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทความว่าการที่โครงการทุนการศึกษามีพัฒนาการที่ก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ย่อมเป็นผลจากความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการมูลนิธิ เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่าย ครูอาจารย์ทุกท่าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองของนักเรียนที่ได้รับทุน นับแต่รุ่นแรกมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมด้วยอย่างยิ่ง ทั้งขอขอบใจทุกคนทุกฝ่ายที่เห็นความสำคัญของการศึกษา และคุณค่าของการได้รับโอกาสทางการศึกษา ขอให้นักเรียนทุนทุกคนตั้งใจพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองต่อไป ให้เป็นผู้มีความรู้ดี มีความสามารถสูง มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม และมีใจยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริต ส่วนนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ขอให้นำความรู้ความสามารถ และคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ ไปใช้ประกอบอาชีพการงาน สร้างตัวสร้างฐานะ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคง ทั้งแก่ตนเอง แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ
วันนี้เวลา 17:28 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายพิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิตซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 สิริอายุ 82 ปีนายพิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิตเกิดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2481 ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเป็นบุตรนายอารีและนางบุญรอดพึ่งธรรมจิตสำเร็จการศึกษาจากพาณิชยกรรมธนบุรีเริ่มทำงานที่ธนาคารออมสินต่อมาเข้ารับราชการที่กรมศิลปากรในตำแหน่งนักวิชาการสาขาละครและดนตรีสถาบันนาฏดุริยางคศิลป์ได้ชื่อว่าเป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเรียบเรียงเสียงประสานมีผลงานเพลงที่ได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำและเสาอากาศทองคำรวมถึงรางวัลเกียรติยศมากมายซึ่งผลงานที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงอาทิเพลงโชคดีที่มีในหลวงเพลงแม่สายเพลงเทพธิดาดอยและเพลงพะวงรักในปี 2560 ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล นอกจากนี้ยังสนใจในการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมโดยหาเงินสนับสนุนและให้ทุนการศึกษาแก่เด็กผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เวลา 17:46 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีที่ประทับแรม ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก ทานน้ำใจเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งเป็นโครงการที่ทรงจัดตั้งขึ้น เพื่อนำรายได้สมทบทุนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีโอกาสรับการรักษาที่ดี รวมทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ CM 1957 ไหมทองคอลเลกชันของบริษัทสยามกลิตเตอร์ 1957 จำกัดที่ทรงออกแบบ โดยได้รับแรงบันดาลพระทัยจากคุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยง อาทิกระเป๋า นาฬิกา เสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต น้ำหอม และพวงกุญแจ รายได้จากการจำหน่ายสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์และมูลนิธิสัตว์ทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่ง พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งนำผลผลิตที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า และขยายฐานการตลาดสู่ผู้บริโภคอาทิ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกตาล เป็นลูกตาลลอยแก้ว ลูกตาลอบน้ำผึ้งจากจังหวัดราชบุรี ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวกล้องและกล้วย จากจังหวัดกาญจนบุรี ผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากโครงการพระราชดำริ บ้านเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผลิตภัณฑ์จากสารป่านสอนนารายณ์จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการ และประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ในโอกาสที่ประทับณจังหวัดเพชรบุรี ในการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 พฤศจิกายน 2563
วันนี้เวลา 16:37 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ เสด็จไปยังวัดบรรพตสุทธาราม อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ และทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถ ซึ่งพระครูสมุวัชระพัฒธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมบริจาคเงินสร้างอุโบสถ เพื่อใช้ในการประกอบสังฆกรรม เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2558 แล้วเสร็จในปี 2562 โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามออป.ประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถ และประทานพระบรมสารีริกธาตุบรรจุบนยอดพระเกศพระประธาน วัดบรรพตสุทธารามเดิมชื่อวัดวังเรือน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปี 2468 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2560 ภายในวัดมีปูชนียวัตถุสำคัญ ประดิษฐานตามพื้นที่วัดซึ่งเป็นเนินเขาได้แก่ รอยพระพุทธบาทจำลองตั้งอยู่บนยอดเขาวังเรือน พระพุทธรูปปูนปั้นหลวงพ่อขาว ประดิษฐานช่วงกลางเขา และมีพระพุทธชินราชจำลอง พระประธานประจำหอสวดมนต์ พระประธานยิ้มรับฟ้า พระประธานประจำอุโบสถจำลองมาจากวัดระฆังโฆสิตาราม รวมทั้งรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันพระครูพิสัยสุวรรณบรรพตขันอัตทันโตเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษา3รูป สามเณร1รูป